ปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราพูดถึงโรคอ้วนหรือว่า obesity นะครับทุกคนทราบไหมครับว่าเราวินิจฉัยจากอะไรบ้างครับหมอเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะคิดถึงการตรวจวัดค่าดัชนีมวลกายหรือ body mass index นะฮะเรียกสั้นๆว่า BMI นั่นเองครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเรามีเกณฑ์ cut point นะครับของคนเอเชียเนี่ยมี BMI ตั้งแต่ 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรขึ้นไปนะครับก็จะเข้าเกณฑ์ภาวะเรื่องของโรคอ้วนแต่ BMI มีข้อจำกัดครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านที่มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น BMI อาจจะเกินแต่ไม่ได้เข้าเกณฑ์โรคอ้วนใช่ไหมครับหรือบางคนอาจจะมีน้ำหนักตัวที่อยู่ใน BMI ปกติแต่มีมวลกล้ามเนื้อที่น้อยลงถูกแทนที่ด้วยมวลไขมันที่มากขึ้นอย่างเช่นในผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเรื้อรังต่างๆเป็นต้นนะครับดังนั้น BMI จึงไม่ได้ตอบโจทย์นะครับในการที่จะวินิจฉัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคอ้วนแล้วก็การดูแลรักษาในปัจจุบันครับเราจึงมีคอนเซปต์ครับในการดูแลรักษาโรคอ้วนใหม่นะครับนั่นก็คือ ABCD ซึ่งย่อมาจาก Adiposity Based Chronic Disease นะครับซึ่งมีการให้ความสำคัญที่เรื่องของปริมาณมวลไขมันในร่างกายครับหรือ Adipose Tissue ซึ่งเราจะคุ้นหูกับคำว่า Adiposity นะครับแล้วก็มองว่าโรคอ้วนนั้นเป็นโรคเรื้อรังที่เราจำเป็นจะต้องดูแลรักษาแล้วก็ติดตามในระยะยาวครับดังนั้นในปัจจุบันนี้นะครับคอนเซปต์นี้ครับเป็นสิ่งที่หมออยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลรักษาโรคอ้วนไปด้วยกันครับ